ผมคิดว่า Thammasat ร์ศูนย์รังสิตเป็น วันนี้ของมหาวิทยาลัย Thammasat ร์นะครับเราเป็นแคมปัสที่ตั้งอยู่ ทางเหนือของกรุงเทพมีนักศึกษามาเรียนที่นี่อยู่ประมาณ 25,000 คน เป็นศูนย์กลางการศึกษาปริญญาตรีของมหาวิทยาลัย Thammasat ร์ทั้งหมด เหลือแต่ทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ในระดับปริญญาโทที่อยู่ที่ท่าพระจันทร์เท่านั้นแล้วก็ที่นี่นอกจาก มีการเรียนการสอนซึ่งมีคนมากขนาดนั้นแล้วยังมีโรงพยาบาล Thammasat ร์เฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ มีผู้ป่วยนอกอยู่วันละมากกว่า 2,500 คน มีหอพักของนักศึกษาและบุคลากรซึ่งมีคนอยู่ประจำในศูนย์การศึกษานี้เนี่ยมากกว่า 15,000 คน ความจริง Thammasat ร์มีเป้าหมายในเรื่องการ เราใช้คำว่าอนุรักษ์สภาพแวดล้อมและพลังงานมา ประมาณ 5-6 ปีมาแล้วนะครับ Thammasat ร์เป็นมหาวิทยาลัยแรกที่ลงนามในความร่วมมือกับกระทรวงพลังงานโดยผ่านกรมส่งเสริมและอนุรักษ์พลังงานในการที่จะดำเนินมาตรการประหยัดพลังงานในเรื่องต่างๆแล้วมหาวิทยาลัยก็ทำเรื่องนี้มาประมาณ 6 ปีแล้วเช่นเดียวกัน เราเริ่มต้นจากการจัดรถรับส่งภายในแคมปัสที่เป็นรถ NGV ทั้งหมดแล้วก็ยกเลิกรถขนาดใหญ่ไป เริ่มจากนโยบายส่งเสริมการใช้จักรยานในมหาวิทยาลัยแล้วก็สร้างสิ่งที่เราเรียกกันติดปากที่นี่ว่าเป็น Cover Way สำหรับจักรยาน หมายถึงทางจักรยานที่มีหลังคาคลุมยาวประมาณ 4 กิโลเมตรเศษทั่วทั้งมหาวิทยาลัย เรามีนโยบายเรื่องการอนุรักษ์พลังงานในเรื่องของพลังงานที่ใช้ในรูปของแสงสว่างด้วยการกำหนดมาตรการเรื่องการควบคุมหลอดไฟการติดตั้งสวิตช์กระตุกการลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไปถึงพลังงานที่ถูกนำมาใช้กับระบบปรับอากาศซึ่งเป็นหัวใจหลักของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ด้วยการดูแลเครื่องปรับอากาศเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศแล้วก็ดูแลเรื่อง chiller ขนาดใหญ่สำหรับเครื่องปรับอากาศ เราทำอีกหลายมาตรการที่คิดว่าเป็นมาตรการที่จะไปในทิศทางนี้ล่าสุดมหาวิทยาลัยเพิ่งเริ่ม ทำโครงการผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์ด้วยการติดโซลาร์เซลล์ในอาคารบางอาคารของมหาวิทยาลัยแล้ว สำหรับโครงการนี้เนี่ย Thammasat ร์เลือกอาคารหอสมุดป่วยอึ้งภากรเป็นอาคารหลักที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเหตุผล ความจริงไม่ใช่เหตุผลในเรื่องของการ มีอยู่แล้วแล้วก็มีที่เดียวที่จะให้โชว์อย่างที่ผมเรียนว่าเรามีหลายอาคารมากที่อยู่ในลักษณะนี้แต่เราเลือกอาคารนี้ด้วยเหตุผลพิเศษบางอย่าง ตรงที่อาคารนี้เป็นหอสมุดหลักของมหาวิทยาลัย Thammasat ร์ศูนย์รังสิตอาคารนี้เป็นอาคารที่มีการใช้ประโยชน์มากที่สุดของมหาวิทยาลัยอาคารนี้เป็นอาคารซึ่งมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากที่สุดเรายังมีจุดมุ่งหมายในเรื่องที่จะสร้าง ภาพลักษณ์หรือสร้างการตระหนักรับรู้ในเรื่องการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานอย่างเป็นประโยชน์ไปสู่คนของมหาวิทยาลัยซึ่งหมายความถึงคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเป็นนักศึกษาด้วย ผมคิดว่าเรา กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่พวกเราทุกคนรู้แต่ไม่ค่อยได้คิดถึงมันว่าวันหนึ่งข้างหน้าพลังงานจะหมดลง แล้วชีวิตของมนุษย์ทุกวันนี้พึ่งพาพลังงาน มากมายมหาศาลจนกระทั่งขาดไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้นึกภาพว่าอีก ผมไม่ทราบ50 ปีข้างหน้า60 ปีหรืออีก100 ปีข้างหน้าเมื่อพลังงานหมดไปจากโลกแล้วชีวิตมนุษย์จะเป็นอย่างไรเรายังนึกว่าช่วงชีวิตของเราเนี่ยเป็นช่วงชีวิตซึ่งไม่มีปัญหานี้และปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ผมคิดว่าถ้า เราตระหนักว่าถึงไม่ใช่ปัญหาของเราก็จะเป็นปัญหาของคนรุ่นลูกของเราหรือรุ่นหลานของเราซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องห่วงใยด้วยเนี่ย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีส่วนทำได้จริงในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานเรามีการใช้พลังงานซึ่งไม่เคยถูกปลูกฝังอะไรเลยเรารู้สึกว่าพลังงานเป็นสิ่งที่หามาได้แล้วก็เป็นหน้าที่ของคนอื่นที่จะต้องจัดหามา ถ้าคนในสังคมมหาวิทยาลัยซึ่งถือเป็นคนมีการศึกษาได้คิดอะไรบ้างกับเรื่องนี้ถึงการรณรงค์ในโครงการลักษณะเช่นนี้หรือมาตรการประหยัดพลังงานที่มหาลัยพยายามทำเนี่ยถ้าเราคิดเราตั้งคำถามเราคงจะทราบว่า ไม่นานในเจเนอเรชันต่อไปหรืออาจจะถัดไปเท่านั้นเราจะประสบปัญหานี้แล้วปัญหานี้เนี่ยอาจจะถูกแก้ไขได้ถ้าไม่ใช่เป็นเพียงการชะลอปัญหาให้มันช้าไปด้วยตัวของพวกเราเองเนี่ยถ้าพวกเราตระหนักอย่างนี้ว่าการที่พวกเราปิดไฟหรือปิดเครื่องปรับอากาศหรือไม่ใช้พลังงานฟุ่มเฟือยเกินไปเนี่ย คน ไทยจำนวน60กว่าล้านคนคนในโลกหลายพันล้านคนถ้าช่วยกันทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้ประเด็นในเรื่องพลังงานที่กำลังจะหมดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันเนิ่นช้าออกไปหรือมันเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานได้ผมคิดว่านั่นจะมี คุณูปการมหาศาลไม่ใช่ต่อ มหาวิทยาลัยไม่ใช่ต่อสังคมไทยเท่านั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อมนุษยชาติด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนทำได้ด้วยตัวเอง